ตำนานรักอมตะแห่งขุนเขา มิดะ
ท่ามกลางขุนเขาสูงแห่งภาคเหนือ หมู่บ้านของเผ่าอีก้อซ่อนตัวอยู่ในม่านหมอก ประเพณีดั้งเดิม ที่นี่มีขนบธรรมเนียมที่สืบทอดมายาวนาน หนึ่งในนั้นก็คือบทบาทของมิดะ หญิงสาวที่ถูกเลือกให้เป็นผู้ถ่ายทอดศาสตร์แห่งความฮักและครองเรือน แก่ชายหนุ่มก่อนแต่งงาน ชาวบ้านของเผ่าอีก้อรวมตัวกันกลางลานพิธีอย่างคึกคัก ควันธูปลอยอ้อยอิงจากเครื่องเซ่นไหว้ ร่วมกับกลิ่นหอมของดอกไม้ป่า ธูปและอาหารเซ่นไหว้ เช่น หมูป่าและไก่ป่า และน้ำจันที่วางเรียงรายรอบลานพิธี มีเสียงดังกึกก้องของการฮ้องเพลงชาวเผ่า และการชโยโฮโฮจากชาวเผ่า ท่ามกลางอากาศที่เต็มไปด้วยความศรัทธาและสนุกสนาน การไม้ยื่นออกมาจากทุกมุมของพิธี เพื่อยกมิดะขึ้นสูงเหนือฝูงชน จากนั้นชาวบ้านเริ่มทำการแห่รอบบริเวณพิธี ที่มีการจัดเรียงเครื่องบูชาต่างๆ โดยที่หัวหน้าเผ่ายืนตระหง่านกลางฝูงชน ใบหน้าของเขามีแววอำนาจจริงจังและภาคภูมิใจ ในขณะที่ยาย่านั่งอยู่บนเสลียงตำแหน่งสำคัญกลางลานพิธี มิดะนั่งโปรยกลีบดอกไม้หลากสีอย่างสง่าในชุดที่สวยงาม ผมยาวสยายไปตามสายลมของฤดูหนาว ดวงตาของเธอเปล่งประกายเหมือนกับดวงดาวในค่ำคืนที่มืดมิด สวมผ้าย้อมสีเหลืองจากเปลือกไม้พันรอบหน้าอก เผยให้เห็นหน้าท้องเรียบเนียนและสะดือที่โค้งมนงาม ใส่ผ้าถุงสีม่วงแดงที่ประณีต สวมมงกุฎดอกไม้ป่าที่ประดับอย่างวิจิตรการตา และคล้องคอด้วยมาลัยดอกไม้หลายสีที่สวยงามสุดล้ำ ดูมีเสน่ห์และสง่างามเกินคำบรรยาย ชาวบ้านต่างตะลึงในความงามของมิดะ ขณะที่เธอยิ้มให้กับทุกคนด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความภาคภูมิใจ ดอกไม้ป่าที่เธอโปรยลงมาจากมือค่อยๆลอยไปในอากาศ ปลิวล่องลอยไปกับดอกเมงวายจากป่าธารน้ำตก สร้างบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่และสวยงาม หัวหน้าเผ่าบอกว่า ยาย่า จากมื้อนี้ไป เจ้าคือมิดะของหมู่บ้านเฮา เจ้าจะทำหน้าที่สอนศิลปะแห่งความฮักให้แก่ชายหนุ่มก่อนแต่งงาน จงปฏิบัติตามประเพณีด้วยเกียรติและภาคภูมิใจ ยาย่าเงยหน้าขึ้นพร้อมกับการคำนับ หัวใจของเธอเต้นรัว แฝงความหนักใจและความกังวลสะท้อนออกจากดวงตาของเธอด้วย เพราะเธอยังเยาว์วัยเพียง ยี่สิบสอง ปี ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านทั้งหลาย ยาย่าก้มศีรษะรับคำด้วยรอยยิ้ม ข้าเจ้าจะตามทำตามประเพณีเป็นอย่างดี เสียงชโยโห่ฮูจากชาวบ้านดังขึ้นพร้อมกับการหมุนรอบบริเวณพิธี เพิ่มความยิ่งใหญ่ของการสถาปนาและความศรัทธาที่มีต่อประเพณีของชาวเผ่าที่แสดงออกอย่างชัดเจน ขณะที่ยาย่าเริ่มรู้สึกถึงภาระที่ยิ่งใหญ่ที่เธอต้องแบกรับ ด้วยหัวใจที่ยังเต้นรัวด้วยความตื่นเต้น ยามค่ำคืน ลมหนาวพัดผ่านกระท่อมของยาย่า เสียงลมพัดดอกไม้ป่าและใบไม้แห้งที่ตกกระทบพื้น บรรยากาศรอบๆเงียบสงัด เสียงนกร้องอู้อู้ในที่ไกลๆ เสียงเท้าของอาคาที่เดินเข้ามาบนทางดินทรายก้องกังวานให้รู้ว่าเขากำลังมาถึง แสงจันทร์เต็มดวงสะท้อนเงาของต้นไม้เป็นรูปแปลกๆ แสงอ่อนปรากฏในกระท่อมเล็กๆที่ยาย่านั่งอยู่ที่โต๊ะไม้ตรงมุมห้อง สายตาของเธอจับจ้องไปที่เปลวไฟในตะเกียงน้ำมันที่กำลังสั่นไหว สะท้อนแสงทองอบอุ่น แต่ก็เต็มไปด้วยความลึกลับ ในขณะที่อาคาก้าวเข้ามา อาคามองไปที่ยาย่า ดวงตาของเขาสะท้อนไฟจากตะเกียงน้ำมัน อาคาเสียงสั่นบอกว่า ข้าต้องทำเช่นใดมิดะ คำถามนั่นเหมือนกับเสียงกระซิบที่สะท้อนจากความกลัวและความไม่มั่นใจในตัวเอง ยาย่าเงยหน้าขึ้นจากเปลวไฟในตะเกียงน้ำมัน น้ำเสียงของเธออ่อนโยนแต่มั่นคง เจ้ามาที่นี่เพื่อเรียนรู้ จงเปิดใจ อย่าเป็นกลัว สิ่งที่เจ้าจะได้เรียนรู้ในคืนนี้ ไม่ใช่แค่ศิลปะ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเข้าใจตนเอง ความรักไม่ใช่เพียงแค่การสัมผัส แต่เป็นการเชื่อมโยงกันจากจิตใจที่บริสุทธิ์ ทุกการกระทำทุกการสัมผัส มันมีความหมาย เจ้าจะไม่เข้าใจความรักได้จนกว่าจะเรียนรู้วิธีรักตนเองก่อน อาคามองไปที่ยาย่าใบหน้าของเขายังเต็มไปด้วยคำถาม แต่เริ่มมีความสงบและความหวังแฝงอยู่ในดวงตาของเขา ความกลัวเริ่มสลายไปบ้างแล้ว ความสงบของยาย่าทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อย แม้ว่ายังไม่เข้าใจสิ่งที่เธอกำลังบอก แต่เขาก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ทำให้เขาอยากเรียนรู้มากขึ้น อาคาเสียงอ่อนลงบอกว่า ข้าควรจะเริ่มจากตรงไหน ยาย่าเดินเข้ามาใกล้ๆ แล้วยิ้มให้ ด้วยการมองเห็นในสายตาของเขาแล้วรู้ทันทีว่าเขากำลังพยายามทำนายสิ่งที่ยังไม่เข้าใจ ยาย่ายิ้มอย่างอบอุ่น เริ่มจากการเปิดใจยอมรับความรู้สึกของตัวเอง เจ้าจะพบว่าทุกสิ่งที่เจ้าเคยกลัว ไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับกลางแสงจันทร์ที่ส่องผ่านหน้าต่าง กระท่อมของยาย่าดูอบอุ่น และเต็มไปด้วยความลึกลับ ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาค่อยๆ เผยตัวออกมาแม้ว่าจะยังอยู่ในเงามืดของความไม่แน่ใจ แต่ก็เต็มไปด้วยการเรียนรู้และความเชื่อมโยงที่ยากจะอธิบาย อาคาพยักหน้าเบาๆ เขายิ้มให้กับยาย่าอย่างระมัดระวัง แต่ในดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความขอบคุณและความตั้งใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ภายในกระท่อมที่เงียบสงบ แสงจากตะเกียงน้ำมันที่ถูกตั้งอยู่บนโต๊ะไม้ไผ่ส่องแสงอ่อน พลิ้วไหวไปตามลมที่พัดผ่านช่องลมของกระท่อม เงาของทั้งสองคนที่นั่งอยู่ตรงข้ามกันปรากฏบนผนังไม้ไผ่ เหมือนเงาดำ น้ำหนักของความรู้สึกที่ลอยไปมา ยาย่านั่งอยู่ข้างอาคา รอยยิ้มบางๆที่มุมปากของเธอเผยให้เห็นถึงความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ อาคายังคงรู้สึกไม่แน่ใจ เขาไม่สามารถเอ่ยคำพูดที่เต็มไปด้วยความสงสัยออกมาได้ ความรักมิใช่เพียงร่างกาย แต่คือจิตใจที่ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ไม่ใช่แค่การสัมผัส แต่เป็นการเข้าใจความเป็นตัวตนของคนที่อยู่ข้างๆ เธอพูดคำเหล่านี้เบาๆ แต่มีความหนักแน่นในทุกคำที่หลุดออกมา ความสงบและความมั่นคงในตัวเธอเริ่มถ่ายทอดไปถึงอาคา อาคาสบตาเธอแล้วพูดหนาใจว่า แล้วข้าจะเข้าใจมันได้อย่างไร ข้าคิดว่าความรักคือการมีเพศสัมพันธ์ เป็นแค่การกระทำที่เกิดจากความต้องการของร่างกายเท่านั้น เขาพูดออกมาด้วยความสับสน ดวงตาของเขามีประกายความสงสัยและความวิตกกังวล ราวกับว่าเขาไม่เคยเข้าใจความรักในเชิงลึก เขาเคยคิดว่ามันแค่เรื่องของร่างกายและอารมณ์ชั่วขณะ แต่ยาย่าไม่ได้ตำหนิเขา เธอยังคงยิ้มและพูดด้วยความอ่อนโยน รักไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตา แต่มันอยู่ในความรู้สึกที่ลึกที่สุดในจิตใจของเรา เจ้าต้องฟังหัวใจของเจ้าก่อน มันจะบอกเจ้าเองว่าเจ้ากำลังรู้สึกอะไร ยาย่าพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เธอจับมือของอาคาอย่างเบามือ แล้วเอามือเขามาแตะที่หน้าอกของเธอ ใกล้กับหัวใจที่กำลังเต้น ฟังเสียงหัวใจของเจ้า มันจะบอกเจ้าเอง รักมันเริ่มจากที่นี่ ไม่ใช่จากร่างกาย แต่มันเริ่มจากใจ อาคารู้สึกถึงการสัมผัสที่อ่อนโยนของเธอ และเขาเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้จากหัวใจของเขาเอง ความกลัวเริ่มจางหายไปบ้าง และเริ่มเกิดความเข้าใจบางอย่างในตัวเขา เขายังคงไม่แน่ใจทั้งหมด แต่ก็เริ่มเห็นภาพในจิตใจของเขาอย่างชัดเจนมากขึ้น หัวใจของข้ามันจะบอกข้าว่าอย่างไร ข้ารู้สึกว่ามันยุ่งเหยิง ข้าไม่รู้ว่าความรักมันคืออะไร